ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับขั้นตอนการทำ Payment Claim นะคะ Payment Claim ในส่วนนี้คืออะไร คือการที่เรา submit claim งวดงานของเราเนี่ยไปยังลูกค้าหรือไปที่ตัวแทนลูกค้า consult แล้วก็ไปถึงลูกค้านะคะ ค่ะ ก่อนจะไปดูขั้นตอนการทำ Payment Claim เรามาดูกันก่อนว่าตัว finish report หรือรูปลักษณ์ของผลงานที่ควรจะออกมาควรจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ในส่วนแรกที่เราดูกันอยู่นี่คือ cover page ก็จะมีบอกถึงชื่อโครงการโครงการอะไร งวดงานเคลมลำดับที่เท่าไหร่ Project Owner คือใคร by บริษัทอะไรนะคะเรามาดูหน้าที่ สอง หน้านี้คือ index index ก็คือสารบัญคราวนี้ก็จะมีบอกแหละว่าอะไรอยู่ที่หน้าไหนเริ่มจากส่วนใดบ้างนะคะอ่ามาดู อันนี้ก็จะมีตามลำดับอ่ะอย่างแรกที่เราเห็นเลยก็คือ invoice หรือใบแจ้งหนี้ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูว่ายอดเรียกเก็บเท่าไหร่รายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะใบแจ้งหนี้ในส่วนแรกอ่ะหน้าถัดมาอันนี้คือ Project Claim Certificate Interim Payment Certificate นะคะใน Certificate นี้ก็จะมีข้อบ่งชี้หลายอย่าง อย่างเช่นอ่ะตอนนี้เราเคลมงวดที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งที่แล้วเคลมสะสมไว้กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้ว เป็นมูลค่าเท่าไหร่ อันนี้ owner เขาก็จะได้รับทราบข้อมูลที่เป็น historical ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมี คิว เอส เป็นคนออกเอกสารนี้ คิว เอส ก็จะเป็นคนเซ็น แล้วก็มีทาง Project Planning Service ตัวนี้ทาง Director ก็จะเป็นคนเซ็นมาให้ แล้วก็จะมี เอ็ม ดี เซ็นเป็นคนสุดท้ายนะคะ เพื่อมีการ recheck และตรวจสอบกันระหว่างแผนกให้ครบถ้วน อ่าอันนี้ อันนี้คือ Table of Summary อันนี้ก็จะมีเป็นระบุชัดเจนยิ่งกว่าไอตัว Certificate ด้วย ว่าโอเค งวดที่ หนึ่ง วันที่เท่าไหร่ที่เราเบิกงานไป แล้วก็ยอดเท่าไหร่จนถึงงวดที่ ห้า ในตัวอย่างที่เราใช้นี้ก็คือถึงงวดที่ ห้า เดือนมีนาคมก็จะมีรายละเอียดไปนะคะ ตามนี้ดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปตัวนี้ก็คือ Project S Curve S Curve ตัวนี้ก็จะเป็นตัว compare ให้กับทาง Owner ได้เห็นว่า progress เราเนี่ยมันล่าช้าหรือมันเร็วกว่าแผนนะคะ ก็เทียบกันในส่วนสีฟ้าฟ้านี่คือเส้นที่เราวางแผนงานไว้ โดยตามหลักควรจะค่อยๆ กระเถิบขึ้นเป็นตัว S แต่งานที่ทำได้จริงก็คือเส้นสีแดงนี้ อย่างในรอบนี้ที่เราส่งเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเราช้าล่าช้ากว่าแผน ล่าช้าไปกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะมีข้อมูลบอกในนี้นะคะ ดูในส่วนต่อไป อันนี้ก็คือ Highlight Plan แล้วก็รูปภาพ Support อ่าบางโครงการอาจจะต้องมีรูปภาพ Support ค่อนข้างเยอะ ก็ต้องเตรียมรูปภาพในส่วนนี้ให้ชัดเจน แต่ที่สำคัญคือเราจะต้อง Highlight Plan ให้ชัดเจนว่าภาพนี้มันมาจากส่วนไหนใน Plan เพื่อที่ลูกค้าหรือ consult ตัวแทนลูกค้าเขาจะได้เกิดความเข้าใจอย่างง่ายดายว่าโอเค ในส่วนนี้มันเป็นส่วนงานตรงนี้จะได้ไม่ต้องเกิดคำถามนะคะ ในส่วนนี้ยิ่งเราให้ข้อมูลเขาชัดเจน และถูกต้องรูปภาพประกอบครบ ยิ่งดี จะได้ไม่ต้องมีการมาถามไปถามกลับซึ่งให้เสียเวลา อย่างในตัวอย่างก็มีละไฮไลท์มาให้เห็นแล้วก็มีภาพประกอบเพียงพอ ถ้าให้ภาพประกอบไม่เพียงพอ คุณก็จะถูกคุณก็จะมีคำถามให้ต้องตอบเยอะนะคะ ในส่วนถัดมาส่วนถัดมาคือ บี โอ คิว ซึ่ง บี โอ คิว เนี้ยเป็น บี โอ คิว ที่แนบสัญญา ถ้าทางโปรเจกต์มีก็คือสามารถเตรียมมาให้ได้ แต่ว่าทางออฟฟิศส่วนกลางเนี่ยทาง คิว เอส ต้องมีอยู่แล้วนะคะ บี โอ คิว ตัวนี้ก็คือตัวที่เราเซ็นกับลูกค้าใช้ประกบชุดเข้าไป อ่าคราวนี้ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายเป็นสัญญาเรื่องสัญญาต่างๆ คิว เอส ก็น่าจะมีอยู่ในส่วนนี้ ก็แนบเอกสารเข้าชุดให้ครบ อ่าก็หลายหน้าหน่อยนะคะ ย้อนกลับมาดูที่ ingredient หลักๆ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ จะต้องมีในหนึ่งชุดประกอบการส่งเคลมลูกค้า จะต้องมี cover page ซึ่งบอกว่านี่คือโครงการอะไร รายละเอียดมันคืออะไรนะคะ จะต้องมี index หน้าสารบัญหน้านี้ที่เรากำลังดูอยู่ จะต้องมี invoice หรือใบแจ้งหนี้ จะต้องมี claim certificate ที่มีการเซ็นมาให้เรียบร้อย ว่าหลายๆ คนได้ตรวจสอบครบถ้วนตามกระบวนการแล้ว จะต้องมี Project S Curve เพื่อให้ทางลูกค้าหรือทางผู้ตรวจงานเนี่ยเห็นชัดเจนว่าโอเคงานเรามัน status เป็นอย่างไร จะต้องมี Site Progress Report ก็คือรูปภาพ progress เราทำอะไรไปถึงไหนมีให้ชัดเจน support ให้ได้มากที่สุด มี Highlight Floor Plan เขาจะได้อ้างอิงได้ว่า อ๋อภาพนี้มันมาจากส่วนนี้นะคะ มี บี โอ คิว ซึ่ง บี โอ คิว ตัวนี้เป็น บี โอ คิว ตัวที่เราเซ็นก็กรอกปริมาณเข้าไปทาง คิว เอส ก็จะมี support ตรงนี้แล้วก็ sign contract contract ที่เซ็นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวในส่วนถัดมาเราจะมาดูขั้นตอนการปฏิบัติว่าเริ่มจากใครอย่างไรและไปจบที่ไหนนะคะ คนแรกที่จะเกี่ยวข้องเลย คนตัวต้นเรื่องเลยคือ พี เอ็ม Project Manager ส่งเอกสารเคลมในที่นี้ก็คือเอกสาร Support ต่างๆ Site Progress Report Highlight Plan S Curve เตรียมข้อมูลเหล่านี้นะคะ ส่งให้กับทาง คิว เอส ภายในวันที่ สิบแปด ของเดือน ไม่ล่าช้า นะคะ เพราะว่าทาง คิว เอส จะได้มีเวลาในการดำเนินการตรวจสอบแล้วก็recheck กับทาง พี เอ็ม ด้วยนะอ่ะฝ่าย คิว เอส เมื่อทำการตรวจสอบปุ๊บ ก็จะดูข้อมูลเอกสารอ่ะทาง คิว เอส เนี่ยจะ acting เหมือนเป็นตัวแทนลูกค้าเลย ดูว่าเออข้อมูลประกอบที่ทำยอดเคลมนี้มามันเพียงพอไหม มันฟังขึ้นไหมเออหรือว่ามันภาพประกอบมันน้อยไปจะต้องทำให้มันดูเกิดความสอดคล้องเหมาะสมอ่ะก็ต้องหาข้อมูลประกอบทาง คิว เอส ก็จะเป็นด่านแรกประการด่านแรกในการเช็คความถูกต้องนะคะ ก็จะหารือกับทาง พี เอ็ม ว่าเออทำไมเคลมยอดนี้มางานมันได้ถึงไหนแล้วมีรูปเพิ่มไหมพี่อะไรต่างๆ ประสานกันปรับขึ้นลงอะไรให้เรียบร้อยเป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ เมื่ออ่า คิว เอส ปรับยอดเรียบร้อยหารือกับ พี เอ็ม ตกลงกันได้ยอดแล้ว คราวนี้ คิว เอส ก็จะทำตัว Interim Progress Claim Certificate ก็ตัว Certificate ที่เราดูเนี่ยค่ะ เพื่อมีให้ใน Certificate ก็จะมีให้ละ ใครต้องเซ็นบ้าง ใครต้อง recheck บ้างนะคะ คิว เอส ทำเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด คิว เอส จะส่ง Certificate นี้ไปทางอีเมล ไปหา พี ดี ไปหา เอ็ม ดี ทั้งสองท่านก็จะต้อง review package คือ Certificate นี้จะไปพร้อมกับ package เอกสารที่เขาจะเคลมอะไรบ้าง อีกสองคนเนี่ย พี ดี เอ็ม ดี ก็จะต้องตรวจสอบความถูกต้อง ความเหมาะสม ข้อมูลของเอกสาร ตรวจเสมือนเป็นลูกค้า ตรวจว่าโอเค เอกสารที่ส่งมาเนี่ยมันใช้ได้ มันครบ มันไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ส่งไป owner จะไม่มีคำถามและนะคะ เมื่อ เอ็ม ดี พี ดี อ่า รีวิวเอกสาร เห็นพ้องต้องกันไม่มีคำถามเพิ่ม ไม่มีการให้แก้ไขใดๆ ก็เซ็นอนุมัติ แล้วก็ส่งเมลกลับมาทาง คิว เอส นะคะอ่ะคราวนี้เมื่อ คิว เอส ได้อ่า certificate ที่เซ็นเรียบร้อยจากทาง พี ดี และ เอ็ม ดี เนี่ย องค์ประกอบเขาก็จะครบละ เขาก็จะเซ็น certificate ของเขาด้วยอ่าองค์ประกอบครบแล้ว เขาก็จะส่งเอกสารทั้งหมดที่เราคุยกันนะคะอ่าไปที่ฝ่ายบัญชีการเงิน บัญชีการเงินเมื่อคุณได้รับเอกสารมา สิ่งที่คุณจะทำก็คือการออกใบแจ้งหนี้ พอออก invoice ปุ๊บ ก็ส่งเมล โดยใช้ standard template ของที่บริษัท เราจะมีเมลให้อยู่เนาะว่าส่งอีเมลวางบิลต้องต้องเขียน template อีเมลต้องเขียนแบบไหน Copy ตัวนั้น แล้วก็ไปเปลี่ยนข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ เปลี่ยนชื่อลูกค้า เปลี่ยนอรอบเคลมให้ถูกต้อง คราวนี้ก็ ซี ซี ผู้เกี่ยวข้องใน list ต่างๆ หลักๆ ก็จะมี พี เอ็ม เจ้าเรื่องเจ้าของโครงการ มี พี ดี มี เอ็ม ดี แล้วก็ ซี เอฟ โอ Management ก็คือ ซี ซี ไว้ใน loop ส่งถึงลูกค้านะคะแล้วก็ตัวแทนของลูกค้าที่ได้กำหนดไว้ หากไม่ทราบจะต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนกับทาง พี เอ็ม ก่อนว่า โอเค โครงการนี้ส่งไปที่ใคร พี เอ็ม จะมีข้อมูลทั้งหมดนะคะอ่ะลองมาดู flow อย่างย่อๆ เพราะเราลง detail ไปเยอะละอ่า flow ในนี้นะคะ เริ่มแรก พี เอ็ม ตัวต้นเรื่อง submit claim for review คิว เอส review ถ้ามีคำถามส่วนใดก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมขอภาพประกอบ รีวิวปุ๊บก็ issue certificate ออกมา แล้วก็ส่งไปให้ส่งแพ็กเกจพร้อม certificate ไปให้ พี ดี เอ็ม ดี review ทางนี้ก็รีวิว พอรีวิวเสร็จแล้วก็จะมีคอมเมนต์หรือ approve ถ้าเห็นด้วยไม่มีข้อติเตียนใด แล้วก็ส่งกลับมาให้ คิว เอส คิว เอส ก็รวบรวมทั้งหมด รวมถึง certificate ที่ทาง เอ็ม ดี พี ดี เซ็นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่งให้กับทาง Finance เพื่อออก invoice นะคะอ่ะ Finance ออก invoice ปุ๊บ ก็แจ้งหนี้กับทางลูกค้า พร้อมเอกสารประกอบทั้งหมดที่ได้รับจากทีมงาน เอาเอกสารตัวนี้แนบไปให้เรียบร้อย ส่งให้ถูกคน ซี ซี คนเกี่ยวข้องให้ครบ ใช้ Standard Template ของบริษัทนะคะ ทางลูกค้าเมื่อได้รับข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่ต้องมีการคุยกันเยอะ หรืออะไรกันเยอะ เพราะว่ามันถูก self explanatory คือข้อมูลภาพประกอบหรืออะไรที่เราให้ทางลูกค้าเนี่ยมันครบถ้วนแล้ว เขาก็จะไม่ถามอะไรเพิ่มเติม อันนี้ก็คือจบกระบวนการของการ submit claim นะคะ เริ่มที่ทาง พี เอ็ม initiate วันที่ สิบแปด ทาง คิว เอส ต้องออกใบ Certificate ให้ทาง พี ดี เอ็ม ดี review ให้ได้ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พี ดี เอ็ม ดี ต้องส่งกลับมาภายในวันเดียวกัน เพื่อให้ คิว เอส ประสานงานกับทางบัญชีการเงินต่อได้จะได้ดำเนินการได้ทันเวลานะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ หากมีคำถามใดๆ ก็สามารถเขียนอีเมลมาถามกับทีม training ได้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ